ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เผชิญกับปรากฏการณ์แมนเดลาซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของโลกคู่ขนานที่อาจจะติดบั๊กและมาโผล่ในโลกปัจจุบัน มันเกิดขึ้นในความทรงจำของชายคนหนึ่งจนเขาต้องไปค้นหาความจริง กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Effect Mandela ภาพยนตร์เริ่มต้นขึ้นด้วยนักออกแบบวิดีโอเกมคนหนึ่ง อธิบายว่า นักวิทยาศาสตร์นำหนูเข้าไปในเขาวงกตเพื่อศึกษาว่าสิ่งมีชีวิตใช้ความทรงจำในการเรียนรู้ปรับตัวและพัฒนาอย่างไร และสิ่งมีชีวิตนั้นสร้างแผนที่ภายในสมองของพวกมันเอง และนักออกแบบเกมมักจะอ่านงานวิจัยของหนูทดลองเสมอ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยใช้หลักเกณฑ์นั้นในการออกแบบเกมของพวกเขา และงานวิจัยนั้นก็ชี้ให้เห็นว่า ถ้าหากไม่มีความทรงจำมนุษยชาติก็จะไม่ไปถึงไหนเลย อยู่มาวันหนึ่งนะครับแบรนแดนชายผู้ออกแบบเกมคนนั้น ก็ได้ไปเที่ยวชายหาดกับภรรยาที่ชื่อว่าแคลและแซมลูกสาวของพวกเขา ครอบครัวนี้ได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันในวันนั้น หลังจากที่พักผ่อนริมชายหาดสักพัก แซมลูกสาวของทั้งคู่ก็บอกว่าจะออกไปตามหาเปลือกหอย โดยสัญญาว่าจะไม่ลงเล่นน้ำ และจากนั้นในขณะที่แซมกำลังสนใจเล่นกับเปลือกหอย คลื่นก็ได้พลาดตุ๊กตาลิงของเธอลงไปในน้ำ ดังนั้นเธอจึงลงไปในน้ำเพื่อที่จะเอาตุ๊กตากลับคืนมา แต่คลื่นทะเลแรงเกินไปทำให้เด็กหญิงตัวน้อยไม่สามารถกลับขึ้นมาบนฝั่งได้ แคลและแบรนแดนยังรู้สึกเหมือนว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง หลังจากที่ลูกสาวได้หายตัวไป และแบรนแดนผู้เป็นพ่อก็แทบจะไม่สามารถทำงานได้เลย โดยร้องไห้อยู่ในห้องของลูกสาวอยู่ตลอดเวลา เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่กี่เดือนต่อมาแคลก็ตัดสินใจที่จะเก็บข้าวของของลูกสาวของเธอออกจากห้อง ในขณะที่แคลกำลังพับเสื้อผ้าของลูกสาวอยู่เพื่อที่จะเก็บออกไป แต่แบรนแดนยังไม่พร้อมนะครับ และเขาก็สติแตกทันที เขาขอร้องให้ภรรยาเก็บทุกอย่างไว้เข้าที่เหมือนเดิม เมื่อคุณพ่อหยิบหนังสือเล่มโปรดของลูกสาวออกมา เขาก็สังเกตเห็นชื่อที่เขียนด้วยตัว เอ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาจำได้ว่าเขียนด้วยตัว อี พอตกกลางคืนเขาก็เอาแต่คิดถึงลูกสาวจนนอนไม่หลับ และทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาจากในครัว เขาก็ถือไม้เบสบอลอยู่ในมือ เกือบจะโจมตีใส่ชายคนหนึ่งที่อยู่ในห้องครัวแล้ว แต่ชายคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นใดนะครับ เป็นแมทพี่เขยของเขาเองที่มาหยิบอะไรในห้องครัวกิน พวกเขาก็ได้แบ่งปันของว่างกลางดึกแล้วก็คุยกัน และแบรนแดนก็ได้ถามแมทเกี่ยวกับชื่อหนังสือที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ และแมทก็ได้บอกว่าเขาก็คิดว่าชื่อหนังสือนั่นน่ะสะกดด้วยตัว อี เหมือนกัน และหลังจากนั้นแบรนแดนก็ยังคงนอนไม่หลับนะครับ เขาจะไปค้นหาคำอธิบายในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พบว่า เขาก็ได้ค้นพบว่ามีบทความมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งมีผู้คนจำนวนมากที่แสดงความคิดเห็นในแบบเดียวกันกับที่เขาคิด และสักครู่ต่อมาเขาก็ได้พบกับบางสิ่งที่เรียกว่า Effect Mandela ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่ชาวโซเชียลได้มาแบ่งปันกันเกี่ยวกับความทรงจำของไทม์ไลน์หรือจักรวาลคู่ขนาน และพวกเขาก็ใช้ชื่อเรียกสิ่งนี้ว่าเมเดล่า มาจากข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขามีความทรงจำเกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าเมเดล่าที่เสียชีวิตในคุก แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้เสียชีวิตในคุกนั่นเอง พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่แคลกำลังเตรียมตัวจะไปทำงาน เบรนแดนก็ได้สังเกตเห็นรูปครอบครัวที่ติดอยู่บนตู้เย็น ภาพถ่ายนี้แสดงให้เห็นหอดูดาวกริฟฟิก และเมื่อเบรนแดนถาม แคลก็ยืนยันว่าเธอจำภาพที่ถ่ายที่นั่นได้ แต่อย่างไรก็ตามแบรนแดนก็จำได้ว่าถ่ายภาพเดียวกันนั้นที่ศูนย์วิทยาศาสตร์แปซิฟิกต่างหากแคลคิดว่าแบรนแดนแค่สับสนหรือเปล่าและแคลก็กลับไปทำงาน และหลังจากนั้นแบรนแดนก็ได้เอาเรื่องราวนี้ไปคุยกับแมทนะครับถึงสิ่งที่เขาเห็นเกี่ยวกับปรากฏการณ์แมนเดลารวมถึงคำอธิบายทั้งหมดและตัวอย่างอีกมากมายเช่นการตายของแมนเดลาเองคำพูดของดาร์ธเวเดอร์ในหนัง Star Wars และการพูดในการ์ตูนลูนี่ทูน ทุกอย่างมันผิดเพี้ยนไปจากความทรงจำที่พวกเขาเคยได้ยินมา แบรนแดนเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยกำลังกระโดดอยู่ในระหว่างความเป็นจริงกับจักรวาลคู่ขนานหรือส่วนหนึ่งของสถานการณ์จำลองหรือเปล่า แต่แมทก็ไม่ได้จริงจังกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ถึงแม้จะเห็นตัวอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์นี้แล้วก็ตาม จากนั้นในช่วงวันต่อๆมาแบรนแดนก็ได้เจาะลึกเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้และรับชมสารคดีต่างๆมากมาย แบรนแดนก็ได้จดบันทึกเอาไว้อย่างมากมายแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ และสิ่งนี้ก็ทำให้จิตใจของเขายุ่งและเพิกเฉยต่อความโศกเศร้าของเขาที่เสียลูกสาวไป อยู่มาบ่ายวันหนึ่งนะครับแบรนแดนก็ได้ไปเยี่ยมนักบวชคนหนึ่งเพื่อถามว่าทำไมพระเจ้าถึงเอาชีวิตของเด็กที่ใสซื่อคนหนึ่งไป ซึ่งนักบวชก็ได้อธิบายว่าการจากไปของเด็กคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แผนหรือความปรารถนาของพระเจ้า แต่มันเป็นเรื่องของเจตจำนงเสรีซึ่งหลายคนถือว่าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าเคยประทานแก่มนุษยชาติ ซึ่งก็หมายความว่าการที่ลูกสาวของเขาจมน้ำหายไปหมายถึงว่าพระเจ้าได้เอาไปแล้วและนี่ก็เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขาที่ลูกสาวของเขาได้ไปอยู่กับพระเจ้า หลังจากนั้นเมื่อแบรนแดนกลับบ้านเขาก็ได้ไปค้นคว้าว่าเจตจำนงเสรีนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่ ไม่นานต่อมาแบรนแดนก็ได้ไปพบกับแมทอีกครั้งแล้วก็ยังคงรบกวนเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ แมทก็ได้อธิบายว่าก่อนหน้านี้เขาก็ได้ไปคุยกับเพื่อนของเขาคนหนึ่งมาแล้วซึ่งเป็นนักจิตวิทยา และนักจิตวิทยาคนนั้นก็ได้อธิบายว่าสมองของคนเราไม่ได้สมบูรณ์แบบมีความทรงจำที่เริ่มสับสนและก็มีช่องว่างมากมาย และก็มีข้อมูลจากภายนอกมาแทรกซึมช่องว่างเหล่านั้นเต็มไปหมด แต่อย่างไรก็ตามนะครับแบรนแดนก็ยังหัวแข็งและปฏิเสธที่จะยอมรับฟังสิ่งที่แมทพูด ในช่วงเวลาต่อมาในระหว่างรับประทานอาหารเย็นแคลก็สารภาพว่าเธอกังวลเกี่ยวกับแบรนแดน เนื่องจากว่าแบรนแดนเนี่ยชอบเก็บตัวแล้วก็ทำอะไรลับๆมาสักพักหนึ่งแล้วและก็บอกว่าเขาควรที่จะเล่าปัญหาของเขาให้ฟัง หลังจากนั้นแบรนแดนก็ได้หยิบหนังสือนิทานเล่มหนึ่งของลูกสาวออกมาโดยบอกว่าลิงที่อยู่บนหน้าปกหนังสือนี้เนี่ยเคยมีหางและเขาก็ยังสาบานด้วยว่าตุ๊กตาลิงของลูกสาวเนี่ยก็มีหางด้วยเช่นกัน แต่แคลผู้เป็นแม่ไม่ชอบที่จะเอาเรื่องราวของลูกสาวที่จากไปแล้วมาพูดแบบนี้ แต่แบรนแดนก็ยังพูดต่อไปนะครับโดยชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวในงานศพเนี่ยดูเหมือนไม่ใช่เรื่องจริงเลย เมื่อเขาเริ่มพูดถึงความเป็นจริงที่เปลี่ยนไปแคลก็ได้ตะคอกใส่เขาที่บอกว่าเขาปฏิเสธความจริง ทำให้เขาไม่กล้าที่จะก้าวต่อไปเขาจึงเทความโศกเศร้าของเขาลงในความคิดที่โง่เขลานี้แทน ในเวลาต่อมาแคลก็ได้ชวนแบรนแดนออกไปเที่ยวกับแมทและแฟนใหม่ของเขาเพื่อให้แบรนแดนเนี่ยจะได้รู้สึกสบายขึ้นบ้างแต่ในระหว่างที่กำลังดื่มแบรนแดนจมอยู่กับความคิดจนแทบไม่สนใจการสนทนาของพวกเขาเลย แต่แมทก็ได้เตือนเขานะครับว่าเขาควรที่จะพูดคุยกับแคลซึ่งเป็นภรรยาของเขาบ้าง แต่อย่างไรก็ตามทันทีที่กลับมาถึงบ้านแบรนแดนก็ได้เปิดคอมพิวเตอร์อีกครั้งแล้วก็ค้นหาทฤษฎีจำลองของเขาต่อ และทฤษฎีจำลองของเขาก็บอกว่าเราอาศัยอยู่กับความเป็นจริงที่ใต้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แบรนแดนก็ได้บันทึกมากขึ้นและเขาก็เริ่มเขียนลงในกระดานเพื่อหาข้อพิสูจน์ของเขา เขาเริ่มค้นหาจักรวาลคู่ขนานที่ลูกสาวของเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็ได้เปิดวิดีโอของผู้ที่มีชื่อเสียงที่พูดถึงเรื่องนี้ และเขาก็ได้พบกับคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรแลนด์ฟุกที่เคยทำวิธีพิสูจน์สถานการณ์จำลองนี้ แต่อย่างไรก็ตามวิดีโอที่เขาพบบนเว็บไซต์จู่ๆก็ไม่ทำงานนะครับเขาจึงไปใช้เว็บไซต์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ที่สำรองข้อมูลเอาไว้ ไฟล์ที่เขาเคยดาวน์โหลดเสียหายทั้งหมดเลยแต่ด้วยซอฟต์แวร์ที่พิเศษเขาจึงสามารถแก้ไขและเอากลับขึ้นมาได้ และวิดีโอที่เขาค้นหานี้กำลังแสดงให้เห็นถึงดร.ฟลุกที่กำลังบรรยายเกี่ยวกับทฤษฎีจำลองของโลกคู่ขนานแต่น่าเสียดายนะครับที่วิดีโอนี้เสียหายอีกครั้งและแบรนแดนก็ไม่เหลือวิธีที่จะฟังทฤษฎีนี้ต่อไปได้ จากนั้นเขาจึงค้นหาว่าดร.ฟลุกนี้เนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนในปัจจุบันและแบรนแดนก็ได้ส่งข้อความวิดีโอไปให้ดร.ฟลุก วันเวลาก็ได้ผ่านไปและแบรนแดนก็ไม่ได้รับการติดต่อจากดร.ฟลุกเลยเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปมหาวิทยาลัยที่ที่ดร.ฟลุกทำงานอยู่ แต่อย่างไรก็ตามดร.ฟลุกยังยุ่งอยู่กับงานและไม่มีเวลาที่จะมาฟังเสียงไร้สาระจากเขา ในคืนเดียวกันนั้นแบรนแดนก็พยายามที่จะเป็นสามีที่ดีขึ้นแล้วเริ่มมีความสนุกสนานกับแคลบนเตียงแต่จู่ๆเขาก็อยู่กลางคันเพราะเขาคิดว่าเขาได้ยินเสียงลูกสาวตัวน้อยของเขา แคลก็บอกกับเขาด้วยความหงุดหงิดว่าเขาควรที่จะไปปรึกษาแพทย์ พอถึงเช้าวันใหม่นะครับแทนที่เขาจะไปพบกับหมอตามที่สัญญาไว้กับภรรยาแต่เขากลับไปที่บ้านของดร.ฟลุก แล้วก็โน้มน้าวให้ดร.สละเวลาสัก สองถึงสาม นาทีรับฟังเขาฟลุกก็ได้อธิบายว่าปรากฏการณ์เอฟเฟกต์เมเดล่าเนี่ยเป็นเพียงกรณีของความทรงจำปลอมๆเท่านั้น และสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเศษเสี้ยวของความทรงจำที่ผิดพลาดหลังจากที่สมองอัปเดตระบบ นั้นก็หมายความว่าในขณะที่สมองกำลังจะรับข้อมูลใหม่เข้ามาบวกกับความทรงจำเก่าๆที่กำลังจะเลือนลางหายไปมันชนกันพอดีจึงเกิดความทรงจำจำลองขึ้นมา แต่ในการทดลองของดร.ฟลุกนั้นใช้คอมพิวเตอร์ในการทดลองข้อผิดพลาดของความจำจำลองนั้นมันจึงเยอะกว่าสมองคนจริงๆมันจะเกิดเป็นทฤษฎีเอฟเฟกต์เมเดล่าขึ้นมาแต่ความจริงแล้วมันว่างเปล่าไม่มีอะไร แต่แบรนแดนก็สวนต่อไปว่าถ้ามันเป็นเพียงแค่รหัสคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะแฮกมันได้ใช่ไหม ดร.ฟลุกก็ได้บอกว่ามันไร้สาระและจากนั้นเขาก็ได้พาแบรนแดนไปที่มหาวิทยาลัย ในระหว่างทางในมหาวิทยาลัยนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดถึงความเป็นไปได้ของโลกที่มีอยู่เพียงเพราะผู้ที่มีสติปัญญา แบรนแดนก็ได้เปรียบเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกกับวิดีโอเกมเพราะว่าวิธีที่เกมสามารถโหลดพื้นที่และเล่นต่อไปได้นั้นจะต้องมีผู้เล่นเข้ามาเท่านั้น แต่ถ้าไม่มีผู้เล่นเข้ามาในเกมแล้วพื้นที่เหล่านั้นก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นแทนที่พวกเขาจะให้การจำลองนั้นแบบไร้ประโยชน์สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือ overload ทำให้ processor ทำงาน แต่สิ่งที่จะ overload ความทรงจำมนุษย์นั้นมีเพียงเครื่องจักรที่ทรงพลังเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ และดร.ฟลุกก็ได้เปิดเผยว่าในมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีคอมพิวเตอร์ควอนตัมอยู่ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปห้องทดลองด้วยกัน แต่ในขณะที่ดรฟลุกกำลังจะอธิบายวิธีป้อนรหัส ดรแมนนิงซึ่งไม่เห็นด้วยกับการปรากฏตัวของแบรนแดนก็มาขัดจังหวะพวกเขา หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลับมาที่บ้าน โดยดรฟลุกก็ได้อธิบายให้แบรนแดนเข้าใจว่าการทดลองการจำลองเอฟเฟกต์เมดาร่านี้เขาจะเป็นเหมือนแค่แมลงตัวหนึ่งเท่านั้น และความคิดเป็นสิ่งที่อันตราย แบรนแดนก็ได้กังวลว่าการทดลองนี้อาจจะนำมาซึ่งอำนาจสำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง อาจจะเป็นอำนาจทางการเมืองหรือองค์กร และต่อมาในค่ำคืนนั้น แบรนแดนก็ได้ฝันถึงลูกสาวอีกครั้ง และเขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเรียกของลูกสาว แบรนแดนก็รีบไปที่ห้องของลูก ซึ่งเห็นเงาของผู้หญิง และจู่ๆก็เริ่มจางหายไป เขาก็พยายามที่จะออกไปทำจิตใจให้ปลอดโปร่งนะครับ แต่เขาไม่สามารถหลุดออกจากมุมมองของโลกที่มีลักษณะเป็นห่วงโซ่คดโค้งขนาดยักษ์ ที่มันดูเหมือนว่าเป็นการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ควอนตัม ในที่สุดเขาก็เผลอหลับไปนะครับ และก็ตื่นขึ้นมาในตรอกเล็กๆในตัวเมือง หลังจากที่เขาตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าสยดสยอง และเขาก็กรีดร้องตามด้วยความเจ็บปวด เพียงแต่จู่ๆเขากระพริบตา เขาก็ตื่นขึ้นมาอยู่บนเตียงในห้องนอนของเขา และเมื่อแบรนแดนออกจากห้อง เขาก็ต้องตกใจนะครับ เมื่อเขาเห็นลูกสาวตัวน้อยของเขาอยู่ในห้องของเธอเอง และจากนั้นภรรยาก็เดินผ่านเขาไปเข้าห้องน้ำตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบรนแดนก็ตามภรรยาไปห้องน้ำนะครับ และก็พบว่าภรรยาเนี่ยกำลังแปรงฟันอยู่ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แบรนแดนก็คิดว่าเขาเนี่ยกำลังจะบ้า แคลภรรยาของเขาก็พยายามปลอบใจเขาเต็มที่ และหลังจากนั้นแบรนแดนก็ไปที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย และก็เลือกหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ควอนตัมจำนวนหนึ่ง และก็เริ่มทำงานค้นคว้าเกี่ยวกับห่วงโซ่คดโค้งอันนั้นที่อาจจะทำให้เกิดภาพจำลองขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขามาอยู่ในความทรงจำของอีกมิติหนึ่งแล้วแน่นอน และไม่กี่วันต่อมาแบรนแดนก็ใช้เวลาเขียนรหัสโค้ดควอนตัมนั้นขึ้นมา ในคืนเดียวกันนั้น ลูกสาวตัวน้อยก็ได้เข้ามาในห้องของพ่อแม่ และเธอก็ขึ้นไปบนเตียงนอนกับพ่อแม่ เพราะว่าเธอฝันร้าย แบรนแดนผู้เป็นพ่อก็นอนหลับอย่างสงบอยู่ข้างๆเธอ แต่พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า เขาก็พบว่าเตียงว่างเปล่า แบรนแดนก็คิดว่าทั้งหมดที่เกิดก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นเพียงแค่ความฝัน และจากนั้นเขาก็ได้เดินลงมาชั้นล่าง แต่ปรากฏว่าลูกสาวตัวน้อยของเธออยู่ที่นั่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แคลและแมทก็ปฏิบัติต่อเธอตามปกติด้วยเช่นกัน ดังนั้นแบรนแดนจึงโทรหาทุกคนที่เขารู้จักเพื่อยืนยันเรื่องนี้ ข้อสงสัยของเขาไม่มีใครจำได้ว่าลูกสาวของเขาเนี่ยเคยจมน้ำที่ทะเล ความทรงจำนี้จึงถูกเขียนใหม่ ดังนั้นเขาจึงพยายามโทรไปหาดรฟุกเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ดรก็ไม่รับสาย แบรนแดนคิดว่าการจำลองสถานการณ์ทำให้ลูกสาวของเขากลับมา ดังนั้นเขาจึงหยุดสร้างโค้ดคอมพิวเตอร์ควอนตัมนั้น ตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เขาดีใจที่ได้ลูกสาวตัวน้อยมาอยู่กับเขาอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก็ใช้เวลาอย่างมากมายให้กับลูกและภรรยา และพวกเขาก็มีความสุขมาก จนกระทั่งมีคืนหนึ่ง ภรรยาของเขาตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย ผู้เป็นสามีก็ได้ไปปลอบภรรยา และภรรยาก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไร เธอสบายดี มันเป็นแค่ฝันร้าย แต่พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้นดูเหมือนว่าภรรยาของเขาเนี่ยยังไม่สบายใจจากฝันร้ายในครั้งนั้นนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้เธอรู้สึกดีแบรนแดนจึงพาครอบครัวมาวาดภาพเครื่องปั้นดินเผาด้วยกัน และทันใดนั้นเขาก็เห็นรอยแตกปรากฏบนแก้วที่เขาถืออยู่ และภรรยาของเขาก็เกิดอารมณ์ก้าวร้าวและทุบสิ่งของลงบนพื้น เพียงเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้สีที่เธอต้องการ แบรนแดนจึงตัดสินใจพาครอบครัวกลับบ้าน และพยายามให้แคลนอนพักผ่อน แต่แคลเอาแต่มองลูกสาว โดยบอกว่าเด็กผู้หญิงไม่ควรอยู่ที่นั่น ซึ่งมันก็ทำให้แบรนแดนรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก แบรนแดนก็รู้สึกเป็นกังวลนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงนี้อาจจะทำให้ภรรยาของเขาป่วย แบรนแดนจึงขอให้แมทช่วยดูแลลูกสาวแทน และหลังจากนั้นแบรนแดนก็วิ่งไปที่บ้านของดรฟลุกนะครับ แต่เจอเพียงแค่ภรรยาของเขา ปรากฏว่าดรฟลุกเนี่ยได้คิดสั้นเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนแล้วนะครับ โดยสาเหตุเกิดจากชุมชนวิทยาศาสตร์ที่เขาทำงานอยู่ ในขณะเดียวกันแบรนแดนก็ยังสงสัยว่าเขายังเห็นฟลุกเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนเลย จู่ๆก็มีรอยแตกปรากฏบนแก้วน้ำที่เขาถือ ซึ่งเขาคิดว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณจากการจำลองของคอมพิวเตอร์ควอนตัมก็ได้ และจากนั้นแบรนแดนจึงคิดที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง แบรนแดนจึงรีบกลับไปที่บ้านของเขาแล้วก็เริ่มเขียนงานโค้ดต่อ และเขาก็ยังบันทึกวิดีโอให้ครอบครัวของเขาได้ดูด้วย เผื่อว่าการจำลองอาจจะทำให้เขาเสียชีวิต ในขณะที่แบรนแดนกำลังทำงาน แมทก็ดูแลแคลต่อ ซึ่งกลายเป็นคนที่มีอารมณ์ไม่สงบไปแล้ว เมื่อรหัสโค้ดพร้อมแล้ว แบรนแดนก็ไปที่มหาวิทยาลัย และพยายามเข้าไปถึงห้องคอมพิวเตอร์ควอนตัมนั้น แต่ดรเบนนิงที่อยู่ที่นั่นก็พยายามเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้มาล็อกตัวแบรนแดนไว้ แบรนแดนก็กระโดดเข้าไปอยู่ดรเบนนิงเพื่อให้ดรจะไม่ต้องเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แต่แบรนแดนดันแรงเกินไปจนทำให้ดรเบนนิงหัวกระแทกกับพื้นสลบไป แบรนแดนรู้สึกผิดมากนะครับ แต่เขาก็ยังคงเอาคีย์การ์ดของแมนนิงแล้วเดินหน้าต่อไป เมื่อเข้าไปถึงคอมพิวเตอร์ควอนตัมเขาก็ได้ใส่โค้ดลงไปด้วย ยู เอส บี และในไม่ช้าเครื่องจักรต่างๆก็เริ่มส่งเสียงแปลกๆ แบรนแดนจึงรีบออกไปข้างนอก และพบว่าลานจอดรถว่างเปล่า และรถของเขาเนี่ยก็ได้หายไปแล้ว เพียงแค่ชั่วพริบตาเขาก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่บนรถบัส และก็ได้รับสายโทรศัพท์จากภรรยาของเขา เธอโทรมาบอกว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มเห็นผู้โดยสารอยู่บนรถบัสเกิดความผิดปกติ แบรนแดนจึงลงจากรถบัสและวิ่งไปทั่วเมือง โดยสังเกตเห็นข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น เวลาของวันก็เปลี่ยนไปมาตลอดเวลา และสีของต้นไม้ก็ต่างกัน และก็มีดวงจันทร์สองดวงบนท้องฟ้า ในที่สุดแบรนแดนก็กลับถึงบ้าน และรีบโอบกอดภรรยาและลูกสาวไว้ใกล้ตัว เนื่องจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ใบหน้าของแคลก็เกิดข้อผิดพลาดด้วยเช่นกัน และเธอก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ในขณะนั้นดวงจันทร์สองดวงที่อยู่บนท้องฟ้าก็ชนกัน และหลังจากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท ดูเหมือนว่าจักรวาลกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งตั้งแต่เริ่มสร้าง และกำลังรีเซ็ตสิ่งต่างๆ ผ่านยุคไดโนเสาร์ ผ่านอารยธรรมที่สาบสูญและผ่านสงคราม และผ่านช่วงเวลาสำคัญตามปกติของประวัติศาสตร์มนุษย์ เมื่อการรีบูตหยุดลง ในที่สุดแบรนแดนก็ปรากฏตัวอยู่บนชายหาดกับครอบครัวอีกครั้ง และคราวนี้เมื่อถึงตอนที่ลูกสาวบอกว่าเธอจะออกไปตามหาเปลือกหอย และแบรนแดนจึงไม่ทิ้งให้ลูกสาวไปตามลำพัง และภาพยนตร์ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ